สวัสดีครับผมพบกับผมเท่ channel สายแดกครับผมจัดเมนูเด็ดๆมาอีกแล้วครับวันนี้ฮะ วันนี้เป็นเมนูปลาสีขนครับผม ได้มา2ตัวครับ วันนี้จะมานำเสนอ เมนูฮะนี่ ซาซิมิ มันจะซาซิมิกับวาซาบิแล้วก็มีนี่ฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดโอ้ยหก วันนี้เราจะทำด้วยกัน2ถึง2รสชาติ มีปลา2ตัว ตัวแรกผมจะ ซาชิมิครับผม ส่วนตัวที่2ผมจะใช้ตัวเนี้ย burn ให้สุกไปเลยครับผม มาก่อนอื่นเลย เรามา ซาซิมิกัน นี่ครับ โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด อยากได้สูตรทักมาหาผมครับผม ง่ายนิดเดียว <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็น ซอสญี่ปุ่นครับผม ใส่ไปเลยครับกับวาซาบิ ใส่ไปเลย สุดยอดครับผม มาครับผม สดๆครับผม เท่ channel สายแดกวันนี้พาแดกนี่ฮะ ปลาสดๆครับผม จัด วาซาบิกันเลยครับ โอ้ยลืมโอ้โหลืมได้ไงครับผม นี่ล้างคอก่อน สุดยอดสุดยอด ตามด้วยนี้นะฮะ มีความหวานของเนื้อปลานะ เนื้อปลาเขาหวานมาก สดๆจากทะเลครับผม สดๆจากทะเล ลองนี้บ้างน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็สุดยอด ผมว่ามันรสชาติมันเข้ากันได้มากครับ ถ้าใครไม่ชอบหนังเอาหนังออกได้นะ ถ้าใครซื้อมาทำกินอ่ะ พอหนังออกจะออกเหนียวนิดนึง หนังมันอ่ะ จัดครับ นี่ฮะ จัดไปคำโตๆครับผมซีฟู้ดรสเด็ด สูตรผมเองฮะ ยอด ผักกับแก้มก็มี นี่เดี๋ยวเราลองชิ้นใหญ่บ้างชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ใช้ไฟเบอร์เลยฮะชิ้นใหญ่ นี่ burn เข้าไป เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมดูแล้วก็อยากจะแดกผมรู้ หามากินนะ สุดยอด นี่ น่ากินไหมล่ะน่ากินไหมล่ะ อ๋อ โอ้หอม จัดนี่เลยฮะซีวาซาบิ นี่ครับ คำโตโต โอ้ร้อน วาซาบิขึ้นหัว สุดยอด แต่ก็อร่อยครับผม ยอดเลย เดี๋ยวผม ต้องเผา หนังไว้ก่อน เพื่อจะได้สุก ปลาเนื้อปลาเขาหอมมากเลยเนื้อปลาเขา สุดยอด พลิกด้านนิดหน่อยฮะ เอาพอให้สุกๆออกจะเป็นมีเดียม มีเดียมมีเดียมครับผม สุดยอดเลยไหมล่ะ จัดสิครับนี่ ชิ้นใหญ่ๆ นี่สุดยอดสุดยอด อีกหนึ่งตัวผมจะกินสุกอีกหนึ่งตัวผมจะกินดิบครับผมจะจิ้มทำซาซิมิ ทั้งสุกทั้งดิบไปในทั้งอย่างละตัวครับ เพื่อจะได้ไม่คาวมากไม่เลี่ยนมาก โอ้สุดยอด แดกครับ นี่ มา สุกแล้ว นี่คือปลาสีขนสดๆจากทะเลจัดซีฟู้ดเน้นๆครับผม ทั้งร้อนทั้งอร่อยหอม เฮ้ย เนื้อกับหนังเห็นไหมเห็นไหม ขาวจั๊วะ จัดซีฟู้ดอีก จัดเลยครับ กินของคาวต้องมีของแก้มันจะอร่อยถ้าไม่มีของแก้กินไม่หมดครับ จัดก่อนเลย ของแก้ ช่วงนี้โควิดด้วย ต้องหาอุณหภูมิมาร้อนเข้าร่างกายกันครับ แซ่บนัวไม่กลัวใคร ยอดสุดยอด เข้ากันเข้ากัน ฟินเลย จัดสิจัดสิครับคำโตโต ซีฟู้ดดีกว่า วาซาบิขึ้นหัว ไม่ไหว สุดยอดอร่อยแซ่บนัวไม่กลัวใครครับ นี่ครับผมเรามีพระเอกด้วย รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วง ปลาน่าจะวางไข่นะพอดีซื้อมามีไข่อยู่ดูตัวหนึ่ง ให้ดู โอ้โหพระเจ้าน่ากินมากครับ ใช้ไฟเบิร์นต่อเลยพี่น้อง ไม่รอช้า แดกไข่ สรุปเอาเป็นว่าผมไม่กินครับผมเพราะว่ามันสุกยากมาก เดี๋ยวจะเสียเวลาคนดู มาเข้าเรื่องกันต่อเลยกินต่อครับกินต่อ เพราะว่าไข่มันหนาไปครับ ไข่มันหนาไป แดกต่อไม่รอครับ จัดเลย สดใหญ่ๆโตๆ แน่นแน่นเด้ง อย่าลืมนะผมก่อน จบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วกดกระดิ่งติดตาม อย่าลืมนะ ไม่แน่ ผมอาจจะมีช็อตเด็ด มาให้ดูกันอีก อาจจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเราชมกันต่อคลิปหน้า วันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับผม สุดยอดบ๊ายบาย